ค่ะเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของไทยกัมพูชาช่วงนี้ค่ะพี่สาวหน่วยยังคงต้องติดตามกันอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของอาการเยียวยาช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ
อืม
ซึ่งครม.ตอนนี้ก็ขอแล้วนะคะ ว่าจะเยียวยาเต็มที่เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เห็นชอบสิบล้านพลเรือนแปดล้าน ในมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีกัมพูชาโจมตีประเทศไทยค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
ตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชเนี่ยเสนอโดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้นะคะข้อแรกค่ะเห็นชอบหลักเกณฑ์ให้เงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติทั้งนี้ค่ะหากว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวเพิ่มเติมก็ให้หน่วยงานขอรับการจัดสรรงบตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
สองค่ะก็เห็นชอบกรอบอัตราเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบต่อรายนะคะดังนี้ค่ะถ้าหากว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นทหารทหารพรานตำรวจหรือว่าตชดค่ะหากว่าเสียชีวิตและทุพพลภาพก็จะได้รับสิบล้านบาทนะคะบาดเจ็บสาหัสหนึ่งล้านบาทบาดเจ็บมากห้าแสนบาทกรณีเป็นประชาชนค่ะเสียชีวิตและทุพพลภาพได้รับแปดล้านบาทบาดเจ็บสาหัสแปดแสนบาทบาดเจ็บมากสี่แสนบาทค่ะสามค่ะก็จะเห็นชอบกรอบวงเงินงบนะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาวันที่สิบหกกรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจำนวนเซรอยเซล้านบาทนะคะโดยหนึ่งค่ะจะเบิกจ่ายจากงบกลางเพื่อแก้ไขหรือว่าเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายในบางกรณีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สองค่ะกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยตามระเบียบของนรนะว่าด้วยการรับบริจาคแล้วก็การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมนั่นเองนะคะนี่ครม.ก็มีการขอออกมาแล้วนะว่าจะเยียวยาเต็มที่สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากกรณีของกัมพูชาโจมตีไทยเรานั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ